หุ้นน่าสืบในสัปดาห์นี้เป็นหุ้นใหญ่แต่เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งจดทะเบียนเข้าเทรดเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เราลองพูดถึงหุ้นบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนหรือ TLI ซึ่งเราจะไปสืบพร้อมกันว่าท่ามกลางราคาหุ้นที่กลับมายืนเหนือจองและมาพร้อมกับหลายปัจจัยหนุนจะทำให้ TLI น่าเข้าไปลงทุนหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น TLI ทำธุรกิจประกันชีวิตหากวัดจาก Market Share จะเป็นเบอร์ 3 ในอุตสาหกรรมด้วยส่วนแบ่งการตลาด 14.2% เป็นรองเพียงแค่ AIA กับ FWD TLI ถือหุ้นใหญ่โดยบริษัท VC สมบัติซึ่งเป็นบริษัทของกลุ่มชัยวันด้วยสัดส่วน 50% ขณะที่รายย่อยถือหุ้นกว่า 36,000 รายคิดเป็นสัดส่วน 21.9% แกะรอยราคาหุ้นพบว่าหลังปิดต่ำจอง 16 บาทตั้งแต่วันแรกที่เข้าเทรดต่อเนื่องมานานเกือบ 2 เดือนล่าสุดสามารถกลับมายืนเหนือจองได้แล้ว ราคาหุ้นที่ขยับขึ้นมายืนเหนือจองมาพร้อมกับแรงซื้อสุทธิของต่างชาติผ่าน NVDR โดย NVDR ซื้อสุทธิต่อเนื่องมากว่า 10 วันทำการแล้ว ด้านผลการดำเนินงาน TLI ไม่ได้ขายประกันโควิดแบบเจอจ่ายจบทำให้รายได้และกำไรของบริษัทยังสามารถโตได้ต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา ส่วนงวดครึ่งแรกปีนี้กำไรลดลงเล็กน้อยเพราะถึงแม้จะต้องจ่ายค่าสินไหมสำหรับค่ารักษาพยาบาลจากโควิด -19 เพิ่มขึ้นราว 856 ล้านบาทแต่ด้วยสามารถขยายฐานลูกค้าได้มากขึ้นและเน้นขายผลิตภัณฑ์ที่มีมาร์จิ้นสูงต่อเนื่องอย่างประกันชีวิตแบบ Unit Link และประกันสุขภาพ แนวโน้มพื้นฐานในอนาคตจากการรวบรวมข้อมูลจากบทวิเคราะห์พบว่ากำไรของ TLI มีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องทั้งปีนี้และปีหน้าโดยนักวิเคราะห์มองว่าแนวโน้มกำไรในครึ่งปีหลังจะฟื้นตัวจากเบี้ยประกันที่จะเร่งตัวโดยเฉพาะช่วงไฮซีซั่นในไตรมาสที่ 4 บวกกับสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายจึงคาดว่าค่าใช้จ่ายในการเคลมประกันจะลดลง อีกทั้งยังเป็นตัวเต็งที่จะถูกนำเข้าคำนวณในดัชนี MSCI และ FTSE รอบเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้รวมถึงได้ประโยชน์จากแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นบอนด์ยิลด์ขยับซึ่งจะทำให้มีรายได้จากเงินลงทุนเพิ่มขึ้นและลดความเสี่ยงในการตั้งสำรองประกันภัยระยะยาวนอกจากนี้ TLI ยังมีจุดแข็งด้านเครือข่ายตัวแทนและมีโอกาสรุกช่องทางธนาคารมากขึ้นในอนาคตมีผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตหลากหลายตอบสนองความต้องการลูกค้าทุกกลุ่มและอุตสาหกรรมประกันชีวิตในไทยมีโอกาสเติบโตได้อีกมากเพราะอัตราการเข้าถึงประกันชีวิตในไทยที่ยังต่ำเพียง 3.4% เทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างไต้หวันที่ 14% สิงคโปร์ 7.6% หรือญี่ปุ่นที่ 5.8% ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน IA Consensus แนะซื้อหุ้น TLI ให้ราคาเป้าหมาย 19 บาท 60 สตางค์คิดเป็นอัพไซด์ราว 12% เมื่อว่ากันด้วยปัจจัยพื้นฐาน TLI มีสตอรี่หนุนเพียบจนน่าเข้าไปลงทุนระยะยาว เพียงแต่ว่าต้องไปทำการบ้านต่อถึงจุดซื้อ เพื่อที่จะได้ราคาคุ้มความเสี่ยง